รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ FM AM นะครับ แบบพกพา ยี่ห้อ Sony Model ICF สามแปดศูนย์ พกพาสะดวกนะครับ มีสายคล้อง มือเข้าดึงออกได้นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะครับ พกพาสะดวกมากนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ เครื่องสภาพสวยนะ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ เลขทุกอย่างยังอยู่นะครับ เป็น Sony Made in Japan นะฮะ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ย นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลย รับคลื่นได้ หูฟังเสียบออกปกตินะครับ ลำโพงในตัวเสียงดีมาก ตัวเล็กแต่เสียงดีนะ นะครับ ฝั่งนี้จะมีจูนแล้วก็ volume volume แล้วก็เปิด on off ตรงนี้ เวลาเปิดมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอ เอ็ม เริ่มมาด้านขวา เอ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นี่ตามนี้เลย เอ เอ็ม ก็ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม เวลาจะขึ้นจะมีสถานะไฟตรงนี้ เวลาไม่มีคลื่นจะไม่มีไฟนะครับ เนี่ย เริ่มมาด้านซ้ายจะเป็น เอ เอ็ม
มหานครนิวส์อันดับสาม
เนี่ยตัวเล็กเสียงดีมากนะครับ Made in Japan นะครับ เสาวิทยุตรงรุ่นดึงเข้าดึงออกได้นะครับ
วันนี้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะฮะเขาขออนุมัติศาล ออกหมายจับบัญชีม้าคนหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งที่หลอก
เสียงดีตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากนะครับ
โอนเงินคุณชาลอตมิสแกรนด์อ่ะ
ตัวแค่นี้เองนะครับพกพาสะดวกใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋า
จับแล้วยัง
สี่ล้านอ่ะ
กางเกงได้เลยนะ เท่ากับ iPhone
ตอนนี้ออกหมายจับแล้วหนึ่งราย
เครื่องหนึ่งเลยเท่ากับ iPhone เลยนะครับประมาณนี้นะครับ
ที่ตำรวจสืบทราบเนี่ยเพราะว่า เอ่อสืบทราบว่าคนนี้เป็นบัญชีม้า แล้ววันที่ชาลอตโอนเงินสี่ล้านปุ๊บ
มีหูฟังนะครับ
คนนี้ไปสแกนหน้าที่ปอยเป็ด สแกนหน้าเพื่อ เข้ากลับไปที่กัมพูชาเหมือนกับ
Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับเสียงดี
ไปไปไปจะไปรับรับรางวัลรับเงินน่ะ ขบวนการ
ของอันไม่สะ ว่ากัน
เสีย อารมณ์
ว่าที่กรุงเทลอาวีฟ
รับคลื่นดีมากนะครับ คลื่นเยอะมากนะครับ รับคลื่นง่าย นี่ขนาดยังไม่เอาเสาขึ้นนะครับ
ว่ารุก กันชนบริเวณที่ราบสูงโกลันเพื่อปฏิบัติการทางทหารในซีเรีย
นี่ไม่ได้เอาเสาขึ้นนะฮะ
ถือเป็นการป้อง
โอเคครับ ขอปิดเครื่องก็ตรงนี้นะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ